สวัสดีค่ะ วันนี้จะ พามาแนะนำให้รู้จักกับยานะคะ ที่จะฉีดกุหลาบวันนี้นะคะ ถังนี้น้ำสี่ลิตรนะคะ ตัวยาวันนี้ใช้เยอะหน่อยสี่ตัวนะคะ ผักผลไม้ดอกไม้ได้นะคะ ฆ่าหนอนฆ่าแมลงเพี้ยนะคะ ตอนนี้เพี้ยตัวเขียวๆเดินกันยั่วเยี่ยเลย แล้วก็หนอนกินยอดอ่อนๆนะคะ จะใช้ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ อันนี้ปีที่แล้วก็ใช้นะ ใช้มาสองปีแล้วนะไม่หมดสักที อันนี้ใช้หมดไปขวดหนึ่งแล้วซื้อมาใหม่ อันนี้ซื้อมาใหม่นะคะ เขียนว่าสำหรับกุหลาบเขาเรียกไฮโปเน็กซ์ บาร่าเลยค่ะสำหรับกุหลาบเลยนะคะ มันเขียนไว้ อุดองโกเบียว แล้วก็พวกหนอนหนอนแล้วก็อะไรนะ เพี้ยไฟลายแดงนี่นะคะ มันเขียนไว้เนี่ย มันเขียนไว้นะคะ นี่ อันนี้เป็นสารจับใบค่ะ อันนี้ อันนี้ไว้สำหรับเรา เอ่อ ยานะคะ ว่าจะใช้เท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ สี่ลิตร น้ำสี่ลิตรก็เนี่ยค่ะ แฟนบอกว่าเอาเลขสี่นะ บอก เอาเลขสี่นะ อย่าให้เกินเวลาใช้ อันนี้น้ำเอามาแล้วค่ะ เรียบร้อย อีโย อิเลเต มีลูกกันละ กุศล ค่ะ ถ้ามีดี ยามันจะได้อยู่นานค่ะ แต่จริงๆ พวกยาพวกนี้นะคะ เราใส่แป๊บเดียวมันก็ตายแล้วล่ะค่ะ พวกหนอนพวกแมลงอ่ะ ไม่ถึงห้านาทีหรอก มันกั้นหายใจไม่ได้อยู่แล้ว ให้เขาผสมให้ค่ะ ไม่ไว้ใจ ครั้งที่แล้วยังไม่แน่ใจแล้วว่ากุหลาบตายเพราะว่าเราผสมยาเองหรือเปล่า เลยไม่กล้าเลยค่ะ ตอนนี้ให้ผู้รู้จัดการให้ วันนี้ก็ร้อนนะคะ โอ้ย ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศาแน่ๆเลย จะถึงสามสิบแน่เลย เหงื่อพักๆเลยค่ะ ตัดแต่งกิ่งไปเกือบหมดแล้วนะคะ เสร็จไปหลายต้นเลยค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตวิดีโอให้ดูเรื่อยๆนะคะ หนอนกินยอดอ่อนมันมากเลยค่ะตอนนี้ เดี๋ยวจะเก็บหมูนะคะ เดี๋ยวจะเอายาใส่ถังเสร็จแล้วก็ จะทำการเก็บไม่ใช่หมูสิไก่นะคะ จะทำการเก็บไก่เข้าบ้านให้เรียบร้อยก่อนจะฉีดนะคะ ตอนนี้ผสมยาให้ดูเฉยๆ คนคุไส้อยู่คนต่อ ขวดนี้เหม็นมากนะ อย่าว่าจะหนอนแมลงเลยค่ะ ใส่ เหม็นค่ะ เหม็น เหม็นจริงๆ จริงมีหลายตัวนะคะ ใช้แค่สี่ตัวนี่แหละเยอะ นี่ก็เยอะเกินไปละ ฉีดครั้งหนึ่งหลายอย่างได้นะคะこれいらんの？二つだけでいいの？อ๋อ ใช้แค่สองอย่างว่ะ เดี๋ยวให้เขาเขย่าให้เขย่าให้ยามันเข้ากันนะคะ ก่อนจะฉีด โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาฉีดกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวเก็บของกินเข้าไปก่อนค่ะ เรามาทำการฉีดยากันนะคะ วันนี้ก็มีผู้ช่วยมาฉีดให้ค่ะ คนสวนนะคะ มาสกุยร่างเนาะいっぱいやらないのฉีดยากุหลาบค่ะวันนี้ ฆ่าหนอนฆ่าแมลงนะคะ ฆ่าพวกเพลี้ยค่ะ เยอะมากเลยตอนนี้ เวลาฉีดก็ฉีดทั้งใต้ใบและบนใบนะคะ ใส่ถุงมือมาสกุให้เรียบร้อยนะคะ เวลาทำなんかいっぱい出てきたこっち。อืมเหม็นมากนะคะเนี่ย ช่วงไหนหนอนเยอะๆก็อาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะ ถ้าขยัน ช่วงหน้าร้อนนี้ต้องขยันหน่อยค่ะ ที่บ้านต้องขยันหน่อย งั้นหนอนแมลงเยอะมากเลยนะคะ ช่วงหน้าร้อน ไม่ใช่ว่าเฉพาะเมืองไทยนะคะ ที่นี่ก็เยอะนะคะ เอาฤกษ์สะดวกนะคะ เวลาฉีดยา ใบแก่ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ ใบอ่อนเนี่ยแหละสำคัญค่ะ หนอนแมลงชอบมากิน สวยเลยนะคะ ต้นนี้ ช่วงนี้ก็อย่าจับอย่าไปดมมันนะคะ ช่วงที่เราฉีดยา นี่ค่ะ บานทนนะคะ นะเช้าก็บานแบบนี้ บ่ายเย็นมาก็ยังบานอยู่แบบนี้นะคะ ไปต่อเลยค่ะ มามุมนี้ กิ่งกระโดงก็มากันหลายต้นแล้วนะคะ โอลิเบียโรสค่ะต้นนี้ เมื่อกี้ตัดแต่งกิ่งต้นเอ่ออับราฮัมดับบี้ทิ้งหมดเลยนะคะ เหลือแต่ตอ เดี๋ยวจะหาว่าพูดโกหกเดี๋ยวให้ดูค่ะ เนี่ยต้นนี้ไม่เหลือเลยนะคะ ตัดทิ้งหมดเลยอ่ะ อยู่มาหลายปีนะคะ ไม่แตกกิ่งกระดงกระเดิงให้เลย ก็เลยตัดกิ่งเก่าทิ้งเหลือตอมันไว้ ตอมันนั่นนะคะ โอ้อาบุไนยอญี่ปุ่นเนาะแม่
葉っぱのことにつけなかったな。
ใต้ใบบนใบใต้ใบสำคัญนะคะหนอนแมลงชอบไปกักตัวอยู่ในนั้น จริงๆแล้วยาเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วล่ะค่ะ แต่มันก็มาใหม่นะคะもっと花ところもっとかけて。
途中がいいな。花はあんまり良くない。枯れてるかも。
ดอกอีกแล้วนะคะ ต้นสีแดงนี่สวยแข็งแรงจริงเลยค่ะ เดวิดออสตินนะคะ เพิ่งซื้อมานะคะเนี่ย ตอนไปตลาดนัดดอกไม้ตอนนั้นซื้อมาตั้งหกเจ็ดต้น แข็งแรงทุกต้นเลยค่ะ อืมรู้อย่างเงี้ยซื้อมาได้หลายต้นก็คงจะดี เนี่ยค่ะ พร้อมกันเลยนะคะ แถวเนี้ยซื้อใหม่หมดเลย ยอมรับว่าแข็งแรงสวยงาม เนี่ยค่ะ กำลังติดดอกเพียบเลยนะคะ แต่กิ่งกระโดงดีด้วย เดวิดออสตินนะคะสีต้นนี้ก็ใช่ สามต้นเลยนะคะ สวยงามหมดเลยค่ะ อยู่ตรงนี้ ดีงามเลย รอลุ้นปีหน้านะคะ ถ้าปีหน้าต้นใหญ่แข็งแรงดีงามมันจะดีใจมากเลยค่ะโซนนี้ จะไม่ขุดย้ายนะคะ จะปล่อยไว้แบบนี้เลย ช่วงดอกตุมๆนี่ฉีดยาได้อยู่ค่ะ แต่ถ้าดอกบานแล้วก็ไม่แนะนำให้ฉีดนะคะ เพราะว่าดอกมันบานแล้วใบมันก็เริ่มแก่แล้ว ดอกมันบานแล้วคงไม่เป็นไร นอกจากเออดอกมันเสร็จแล้วตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วมันจะแตกตามใหม่นั่นแหละค่ะ ฉีดยาให้ปุ๋ยไปเลย นะคะ ช่วงดอกจะไม่ค่อยฉีด อะไร ตัดแต่งกิ่งจนจะไม่เหลืออะไรนะคะ ต้นนี้น้อยมากเลย โล่งโจ้งเลยนะคะ จากที่อู้ฟู่นะคะ นะ กุหลาบสีแดงต้นนี้ค่ะ ฉีดเยอะก็ไม่ดีนะคะ ยาเดี๋ยวมันตาย นี่ก็ทั้งบ้านนี่ก็ถังหนึ่งหรือถังครึ่งก็โอเคค่ะ ใช้แบบเขย่าเขย่านะคะ เขย่าเขย่าแล้วก็ฉีด 赤い葉っぱとこ、そう。虫食べないように。บอกฉีดตรงใบแดงๆให้หน่อยเดี๋ยวนอนมากินบอก ต้นนี้โอ้ยแตกตาดีมากเลยค่ะ โอเคอาそこいてハチとこ終わりต้นนี้ออลิเบียนะคะ เห็นไหมคะ ตัดแต่งกิ่งไปแล้วแบบแตกตากันงามๆสุดยอดเลยค่ะ ฉีดยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยดูสิคะ แตกตาขึ้นมา เดี๋ยวจะมีดอกรอบต่อไปในนี้ละค่ะ ดีงามมากเลยนะคะ นี่ ตัดแต่งกิ่งไปแล้ว แต่ต้นข้างๆนี่ <laughs> หนูตัดวันนี้ เหลือแต่ตอจริงๆนะคะ เห็นไหมเนี่ย มันไม่แข็งแรงค่ะ ดูก็รู้เนี่ยไม่เขียวเลย มันเป็นน้ำตาลนะคะ โอกาสจะตายนี่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รอด ห้าสิบ ณ เวลานี้นะคะ ก็จะปล่อยไว้แบบนี้ละค่ะ ดูอีกสักเดือนหนึ่งหรือสองเดือนนั้นมันจะ แตกตาไหม ถ้ามันไม่แตกตามันก็คงจะตาย ถามว่าตัดแบบนี้ไม่มีใบเลยอ่ะ มันโอเคเหรอ มันจะเลี้ยงตัวรอดเหรอ จริงๆแล้วไม่มีใบก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะต้องแตกมาใหม่ ถ้ามันยังแข็งแรงนะคะ มันต้องแตกมาใหม่ ถ้ามันไม่แตกก็คือมันมันไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ สังเกตมาตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยมันแตกแตกกิ่งกระโดงครั้งแรก จากนั้นมันก็ไม่แตกอีกเลยค่ะ อยู่กิ่งเดิมๆแบบนั้นล่ะ แล้วก็กิ่งกิ่งก็ค่อยๆแบบเหลืองไหม้ตายไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ออกดอกให้ทุกปี ปีนี้ก็ออกดอกให้เยอะนะคะ แต่เราสังเกตเรารู้แล้วล่ะว่ามันคงจะไม่รอดนะนะคะ คือมันไม่ตายแต่มันก็ไม่โตอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่าจะไม่ไม่เสียเวลากับมันมากนะคะ จริงๆอยากได้ต้นเดิมนี่แหละค่ะมาปลูกที่นี่ แต่มันหาซื้อไม่ได้นะคะ คงต้องสั่งอินเทอร์เน็ตค่ะ ไปร้านไหนร้านไหนก็หาอับราฮัมเนี่ยยากมากนะคะ ไปบ่อย ไม่ใช่ว่าไม่ซื้อนะคะ ซื้อถ้าเจอแต่มันไม่มีนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะคะ ฉีดยากุหลาบ วันนี้ใช้ไปแค่สองตัวนะคะ แฟนบอกว่าไม่ต้องเยอะก็ได้ สองตัวก็ได้ เพราะว่า ใบเหลืองใบร่วงมันก็อยู่ในนั้นอยู่แล้ว ยานะคะ มันผสมอยู่ในขวดเดียวอยู่แล้ว แกบอก ฆ่าหนอนฆ่าแมลงฆ่าเพลี้ยอะไรมันก็อยู่ในนั้นอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องใส่เยอะ แกบอกสองขวดก็โอเค ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ เสร็จหลายอย่างหลายต้นเลยละค่ะ นะฉีดยาตัดแต่งกิ่ง เหลือใส่ปุ๋ยแค่นั้นละค่ะ เหลือใส่ปุ๋ย โซนเนี้ยหนูชอบมากเลยค่ะ ถึงมันจะเป็นน้องใหม่ แต่มันเป็นอะไรที่แบบต้นแข็งแรงอ่ะ หนูชอบทุกต้นเลยนะคะ เนี่ยโซนนี้ ต้นแข็งแรงแล้วเป็นทรงพุ่มหมดเลย จะไม่ลงกุหลาบเลื้อยนะคะ ตรงนี้ จะไม่ลงกุหลาบเลื้อย โอเคค่ะ เรามาเจอกันใหม่นะคะ อยากจะบอกว่าน้องๆหลายต้นแตกกิ่งกระโดงกันแล้วนะคะ ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ นอนหลับ ฝันดีกันได้เลยค่ะเนี่ย เห็น เห็นน้องๆแล้วนะคะ แบบไม่ค่อยกังวล แบบไม่ต้องเตรียมตัวแบบซื้อใหม่หาใหม่นะอะไรประมาณนี้ คือ เนี่ยค่ะ มีกังวลอยู่แค่ต้นเดียวเนี่ยแหละค่ะ อับราฮัมดับบี้นะคะ นอกนั้นไม่กังวลนะคะ แตกตาดี โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ